เอาพูดได้ง่ายปลายทางเลยดูคลิปนี้จบคุณจะได้รหัสผ่าน แล้วก็ password สำหรับเทรดแล้วก็โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะฮะสำหรับการเทรดนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับเทรดเดอร์ชาวลาวนะฮะสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ว ใช้บัตรประชาชนแค่หนึ่งใบในการเปิดบัญชี และทำตามขั้นตอนที่ผมสอนในวันนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยฮะในวันนี้นะครับ ผมขอแค่หนึ่งคลิปให้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชี ได้เรียนรู้วิธีการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่เชื่อถือและไว้ใจได้นะฮะ ในวันนี้ครับจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีสำหรับเทรดทองนะฮะ XAUUSD กับโบรกเกอร์ Eightcap นะฮะอัปเดตล่าสุดเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะจะสอนตั้งแต่เปิดบัญชีจนถึงการล็อกอินเข้าใช้ตัว MetaTrader โฟร์ เลยนะฮะเอาจนแบบว่าคุณมีหน้าจอกราฟพร้อมบัญชีให้คุณได้เทรดเลยนะฮะไปรับชมกันครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะฮะต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนหรือการเทรดแต่อย่างใด เพียงแต่มาแชร์วิธีการเปิดบัญชีเท่านั้นเองครับเดี๋ยวผมเล่าก่อนสิ่งที่คุณจะต้องมีก่อนเริ่มเทรดในคลิปนี้นะคุณจะต้องได้อะไรบ้าง คุณจะต้องได้รหัสบัญชีเทรดประมาณ เจ็ด หลักเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะบางโบรกเกอร์จะมีสัก แปด หลักก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดบัญชีแบบ เอ็ม ที โฟร์ นะ มันจะเป็นรหัส เจ็ด หลักนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องได้รหัส เจ็ด หลักสำหรับล็อกอินเข้า MetaTrader โฟร์ นะครับ ที่สำคัญเลยคือโปรแกรมเทรด เอ็ม ที โฟร์ นะฮะ เอาพูดได้ง่ายปลายทางเลยดูคลิปนี้จบคุณจะได้รหัสผ่าน แล้วก็ password สำหรับเทรดแล้วก็โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะฮะสำหรับการเทรดนะครับ มาอยู่ที่หน้าจอของผมนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมอยู่บนหน้าเว็บของ Eightcap นะฮะ ถามว่าเข้ามาในหน้านี้ยังไงนะ ผมจะแปะลิงก์สำหรับเปิดบัญชีไว้ใต้คลิปนะครับ คลิกลิงก์นี้เพื่อเข้าสู่หน้านี้นะ พอเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วปุ๊บ ก็ทำตามขั้นตอนผมได้จนจบคลิปเลยนะฮะ พอมาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ยให้กดคำว่า create an account ครับตรงนี้ครับ กดเลย อ่า ตรงนี้คือจะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างบัญชีแหละนะฮะก็กรอกไปตามขั้นตอนนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นไทยได้ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะ อ่ะ สมมติเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ กรอกไปเลยนะฮะ ประเทศที่พำนักอาศัยก็ไทยเลือกอยู่แล้วนะครับ ชื่อจริงกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ผมกรอกไปพร้อมๆกันเลยนะ คุณก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะฮะ โอเค ผมกรอกไป โอเค อันนี้กรอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการยืนยันตัวตนนะครับ มีผลในขั้นตอนนั้นอย่าไปกรอกมั่วนะ กรอกที่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ต่อไปกรอกอีเมล อีเมลนี้ก็เน้นย้ำว่าเป็นอีเมลจริงนะ อย่าไปกรอกอีเมลที่ไม่จริง เพราะว่าเขาจะส่งเอกสารหรือว่าเป็นตัวรหัสให้ทางอีเมลนะ อย่าไปกรอกมั่วนะ ตรงอีเมลนี้เนี่ยกรอกอีเมลของตัวเองนะ อย่ามากรอกตามผมนะ <laughs> มีคนเคยกรอกตามผม ไม่ใช่นะ เป็นอีเมลของตัวเองนะครับค่อยๆกรอกไปนะฮะ แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ใส่ไปเลยที่จำได้นะครับ รหัสผ่านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวอักขระพิเศษ เช่นตัวแอด ตัวเครื่องหมาย sharp แล้วก็ตัวเลขนะ ใส่ให้ครบตามนี้ หรือถ้าเกิดใครคิดไม่ออกว่า ใส่รหัสอะไรดี หรือใส่ไปหลายรอบแล้ว ยังไม่เข้ากับกฎเกณฑ์ที่เขาให้ตั้งรหัสผ่านสักที กดปุ่มนี้นะฮะ สร้างรหัสผ่านอัตโนมัติ อ่ากดไปเลย กดได้หลายรอบ มันก็จะ generate ตัวรหัสผ่านที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ แต่ว่ามันจะจำยากหน่อยเท่านั้นเอง คุณก็อาจจะใช้รหัสผ่านนี้แล้ว copy ไว้ก็ได้นะฮะอ่ากดไปจนคุณพอใจว่าคุณอยากได้รหัสผ่านอะไรนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย โอเค ผมใช้รหัสผ่านตรงนี้ อันนี้อย่ามาคัดลอกของผมนะ <laughs> ไม่เอานะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรไปอ่าใส่เบอร์โทรไป เบอร์โทรของตัวเองนะ ใส่ไปนะฮะ เอาที่มันเป็นเบอร์โทรที่ถูกต้อง เพราะว่าเผื่อมีปัญหาอะไรในการฝากถอน อาจจะมีเจ้าหน้าที่โทรติดต่อเข้าไปตามเบอร์นี้นะครับ ข้อมูลครบแล้วนะฮะ ชื่อจริงนามสกุลจริงอีเมล แล้วก็รหัสผ่านเบอร์โทร ง่ายๆครับ สมัครกับ Eightcap ไม่ยาก ง่ายกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ กดสร้างบัญชีเทรดจริงได้เลยครับตรงนี้ อ่ะกดไปนะผม copy รหัสผ่านไว้ก่อน โอเคครับ เมื่อกดส่งคำขอสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้เขาบอกว่าอีเมลได้ถูกส่งไปที่เมลของเราเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าเมลที่เรากรอกไปเมื่อกี้แหละ เราให้เราไปเช็คในกล่องข้อความของอีเมลนั้นนะครับ ลองไปเช็คนะอ่าโอเคนะลองเข้าอีเมลนั้นดูซิเนี่ยครับ เราลองมาเช็คที่กล่องข้อความของเรานะฮะ มันอยู่ใน inbox ของข้อความเราแหละในอีเมลนะฮะอ่ากดสามารถกดยืนยันอีเมลตรงนี้ได้เลยนะ จะเป็นทาง Eightcap Global Support ส่งมานะฮะ ไม่ใช่เมลอื่นนะ ถ้าเกิดเป็นเมลอื่น อาจจะดูหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมลที่เป็น scammer เยอะนะฮะ จะเป็นเมลของ Eightcap Global Support อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถกดยืนยันได้เลยตรงนี้นะ ปุ่มสีเขียว กดยืนยันได้เลยนะครับอ่ากดยืนยันอ่าอีเมลของคุณได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เห็นไหมว่ามันจะเข้าสู่อีเมลของเราแล้ว ในหน้าของ Eightcap นะ เป็นหน้าตั้งค่าบัญชีนะครับ ตอนที่เราสมัครตอนแรกเนี่ย เราจะยังทำอะไรไม่ได้ เราต้องทำตามขั้นตอน สาม ขั้นตอนนี้ก่อนนะฮะอ่าโอเค อันนี้เป็นคำนำหน้าก็ใส่ไปอ่าเป็นนายนะฮะ ใส่ไป ใส่ไปตามขั้นตอนนะ ตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ข้อมูลความเป็นจริงนะ โอเค ใส่เป็นเดือน อ่า ตรงนี้ใส่เป็นคศนะ ที่อยู่อ่ะกรอกไป กรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ภาษาอังกฤษทั้งหมด เลือกประเทศไทยอยู่แล้ว ก็เลือกตามนี้ไปเลยนะ จากนั้นตรงนี้ Tax Identification Number นะฮะ ถ้าเกิดใครยังโอเคไม่รู้นะฮะ เลือกตรงนี้ไปก่อนนะ ประเทศที่อยู่อาศัยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลนะฮะ โอเคอ่ะคลิกไปเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าของ Eightcap นะฮะ เพื่อนๆเทรดเดอร์ที่อยู่ในฝั่งลาวเนี่ย ก็สามารถเปิดบัญชีกับ Eightcap ได้ใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศที่อยู่อาศัยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูล อ่ะ กดต่อไปเลยฮะ รอสักครู่ อ่าโอเค เมื่อกี้ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง ตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นแพลตฟอร์มอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เลยนะ ผมแนะนำว่าเลือกเป็น Meta Trader สี่ นะฮะ ก็สามารถเทรดได้เหมือนกัน หลักๆเทรดได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดอยากลองของใหม่ก็เลือก Meta Trader ห้า ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพิ่งทำครั้งแรกนะ ตามผมก่อนเอา Meta Trader สี่ ก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีบัญชี Trading View ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ประเภทบัญชีเลือกเป็นประเภทบัญชีแบบ Standard นะ Standard เลือกไปเลยนะครับ Leverage แนะนำว่า หนึ่งต่อร้อยก็เพียงพอและเหลือๆนะฮะ เหลือๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือก หนึ่งต่อห้าร้อย อะไรมันเยอะไป เอาเป็นประมาณ หนึ่งต่อร้อยเนี่ยกำลังดี มันจะได้เป็นการ protect เราด้วยเวลาเราใส่ตัว lot size ผิด มันจะได้แจ้งเตือนเราเนาะ เลือก leverage ร้อยไปครับ กดต่อไปตามขั้นตอนเลยนะ คลิปนี้แบบว่าจับมือทำเรื่อยๆเลยนะ เอาจนจบจนได้ เอกสารทางกฎหมายก็ใครสะดวกอ่านตรงนี้ก็คลิกอ่านได้นะครับ โอเคก็ติ๊กทั้งหมดเลยตรงนี้ สาม ช่องนะฮะ แล้วก็กรอกใบสมัครให้เสร็จสมบูรณ์ปุ่มสีเขียวตรงนี้คลิกได้เลยนะครับ รอสักครู่รอสักครู่นะฮะ โอเค โอเค ตรงนี้เนี่ย อันนี้หลักฐานยืนยันตัวตนนะครับ อ่า จะเป็นให้ตัวบัตรประชาชนนะครับ อัปโหลดบัตรประชาชนไปนะครับ ทำให้เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า process การสมัครทำในคอมจะดีกว่าจะง่าย เพราะว่าจะมีการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ เอาล่ะก็กดอัปโหลดไปให้เรียบร้อยนะฮะ ผมจะกดอัปโหลดไปนะ อันนี้เพื่อนๆไปทำของเพื่อนๆเองเนาะ ไม่ต้องอัปโหลดไฟล์เดียวกับผมนะ นะครับ ไปถ่ายมาแล้วก็จัดการให้เรียบร้อย อ่า พอได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะฮะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว หน้ากับหลังนะ อันนี้อัปโหลดบัตรประชาชนข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ ผมขอเพิ่มเติมในส่วนของบัตรประชาชนนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกถ่ายบัตรประชาชนแค่ข้างหน้าก็สามารถอัปโหลดบัตรประชาชนแค่ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องอัปโหลดด้านหลังนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครสะดวกทั้งสองด้าน ด้านหน้าและด้านหลังก็อัปโหลดได้ทั้งหมดเลยเช่นกันครับ กดไปเลยเสร็จแล้วนะฮะอ่าตรงนี้หลักฐานที่อยู่ที่ตรงกับบัตรประชาชนนะ เช่นบิลค่าน้ำค่าไฟหรือเอ่อเป็นบัตรเครดิตอะไรสักอย่างก็ได้นะ กดไปก่อนนะครับ ธนาคารบัตรเครดิตค่าสาธารณูปโภคก็ได้นะอ่าโอเค อัปโหลดบิลอ่าพอเรียบร้อยแล้ว เป็นบิลค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้ อัปโหลดไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วกดไปเลยนะครับ ส่วนของหลักฐานแสดงที่อยู่เนี่ย โดยปกติจะต้องอัพพวกบิลค่าน้ำค่าไฟ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบิลเหล่านั้นสามารถอัปโหลดบัตรประชาชนขึ้นไปแทนซ้ำกันทั้ง สาม ช่องได้เลยครับ แล้วกดส่งใบสมัครตรงนี้นะ กดได้เลยนะครับ อ่า ใกล้เรียบร้อยแล้ว ใกล้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สังเกตว่ามันจะยุ่งยากในเฉพาะขั้นตอนแรกๆเท่านั้นนะ ในการกรอกพวกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ยืนยันตัวตนบัตรประชาชนต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าเอกสารของคุณอัปโหลดเสร็จแล้วนะฮะ รอทาง Eightcap ยืนยันมา ยืนยันมานะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ สังเกตว่าถ้าเกิดยังไม่ได้เนี่ยตรงนี้ยังคลิกไม่ได้นะฮะ เอาละฮะ เมื่อคุณยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างบนหน้าจอที่เป็นของ Eightcap มันจะไม่เป็นตัวเทาๆแล้ว มันสามารถคลิกได้ ฝากถอนบัญชีจริงหน้าแดชบอร์ด อ่า คุณสามารถใช้งานได้แล้วนะ เพียงแค่คุณทำตาม สาม ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับทีละขั้นตอนขั้นตอนไป พอ Eightcap อนุมัติ เอกสารยืนยันตัวตนของคุณแล้ว ก็สามารถใช้งานหน้านี้ได้นะครับ เรามาดูซิว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็นบัญชี MetaTrader โฟร์ ไปนะครับอ่าโอเค อันนี้เป็นบัญชีของผมนะ ไม่เหมือนตรงนี้ไม่เป็นไร แต่ว่ารู้หลักการไว้ก็เพียงพอนะครับ โอเค MetaTrader โฟร์ มาดูข้อมูลบัญชีบ้าง หลายคนอาจจำไม่ได้นะฮะ ชื่อบัญชี ชื่อบัญชีนี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยตรงนี้จำไว้ให้ดีนะเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าต้องใช้ตอนล็อกอิน ตอนล็อกอินจะใช้ username password แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับจำไว้ให้ดี ถ้าเกิดลืมสามารถคลิกดูข้อมูลตรงนี้ได้ที่เป็นลูกศรตรงนี้นะฮะ คลิกได้เลยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์นี้ใช้ Eightcap Real สี่ นะครับ โอเค อันนี้คือข้อมูลบัญชีนะวิธีดูนะครับ ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วดูข้อมูลบัญชีเป็นแล้วได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากสร้างบัญชีเทรดเพิ่มทำอย่างไร เมื่อกี้เราสร้าง MetaTrader โฟร์ ไปนะครับ leverage หนึ่งต่อร้อยจำได้ไหมเมื่อกี้ อันนี้ผมสร้างไว้หลายบัญชีแล้วนะ แล้วกดขอบัญชีเพิ่มได้นะฮะ แพลตฟอร์มเลือกเป็นอะไร คุณอยากได้อะไร อยากได้ เอ็ม ที ไฟว์ อ่ะสมมตินะ ก็เป็นบัญชีทดลองหรือบัญชีจริงก็ได้อะถ้าเกิดมือใหม่อาจจะลองบัญชีทดลองก่อนก็ได้นะครับ สกุลเงิน อันนี้เลือกบัญชีจริงเลยนะ สกุลเงินเป็น ยู เอส ดี นะครับ leverage หนึ่งต่อร้อย แล้วก็ประเภทบัญชีเป็นอะไร Standard ก็ได้ แล้วกดยื่นคำขอไป สมมุติถ้าเกิดตรงนี้อยากจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มได้ไหมเปลี่ยนได้เป็น เอ็ม ที โฟร์ ก็ได้อ่ะกดไป เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้ก็ได้ เอ็ม ที ไฟว์ ก็ได้นะครับ กดยื่นคำขอตรงนี้เลย คุณจะได้รับรหัสผ่านผ่านทางอีเมลที่คุณใช้สมัครนะครับ คุณลองไปเช็คดู คุณจะได้รหัสผ่านนะฮะ สิ่งที่คุณจะต้องได้ ผมย้ำอีกทีนะ คุณจะได้ username password สำหรับการเทรดแล้วก็โปรแกรมนะในวันนี้นะครับ เอาละฮะ ลองมาเช็คอีเมลดูกันว่า password เข้ามาหรือยังนะ เมื่อกี้เราเปิดบัญชีนะเขาจะส่ง password มาให้ทางอีเมลนะครับ อ่ะ เช็คอีเมลหน้าตาประมาณนี้นะของ Eightcap ส่งมานะครับ อย่าไปเช็คอีเมลที่ไม่ใช่ของ Eightcap นะ เช็คอีเมลของ Eightcap จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ คุณจะได้มา สาม อย่างก็คือตัว username จะเป็นตัวเลขทั้งหมด เจ็ด หลักที่เราได้บอกไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ตัวรหัสผ่านตรงนี้อ่าของผม แล้วก็ตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อ่า Eightcap อะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วเราจะเอาไปล็อกอินอย่างไรนะฮะ เราต้องมีโปรแกรมก่อนเมื่ออันนี้เรามีรหัสผ่านแล้วนะ จดไว้ที่ไหนสักที่ก็ได้ เพราะว่าอีเมลเนี่ยอาจจะหายากนะครับ เอาล่ะ เรามาโหลดโปรแกรมกันต่อครับ เรายังอยู่หน้าเดิมนะครับ เราจะมาโหลดโปรแกรม MetaTrader โฟร์ นะครับ MetaTrader สี่เนี่ยแหละ อ่ะ กดได้เลย ดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะฮะ สมมติคุณใช้บนคอมนี่ผมใช้บนคอมที่เป็น Windows นะครับ อ่า กดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows MetaTrader สี่ อ่ะ กดได้เลย อ่ะ กดเซฟไป แล้วกดเปิด แล้วก็ next ไป อ่าโอเคนี่มันก็จะติดตั้งไปเรียบร้อยนะฮะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งมันกำลังติดตั้งอยู่นะฮะแป๊บเดียวอ่ากด finish ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเราจะได้โปรแกรมนะฮะที่อยู่บนหน้าจอคอมเนี่ยจะเป็นรูป Eightcap ประมาณนี้นะฮะ Eightcap MetaTrader สี่ ตรงนี้อ่ะเข้าไปเลยนะครับโอเค เมื่อได้เข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็น MetaTrader โฟร์ ที่ผมล็อกอินใช้งานมาบ้างแล้ว แต่ถ้าเกิดใครเข้าใช้งาน MetaTrader โฟร์ ครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมีหน้าจอขึ้นมาให้กดกากบาทปิดไปก่อนนะครับ ให้เป็นหน้าจอกราฟประมาณนี้ก่อน เปล่าๆแบบนี้ก่อน เราจะมาล็อกอินที่หลังครับ อ่ะโอเค ให้เราไปที่ไฟล์ตรงนี้ กดคำว่าไฟล์ แล้วก็ login to trade account เห็นไหมตรงนี้ใส่ตรงที่เป็นตัว username เจ็ด หลักนะ MetaTrader โฟร์ เจ็ด หลักใส่ไปเลย ที่เป็นตัวเลขทั้งหมดแล้วก็รหัสผ่านเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับจำได้ไหมสามสิ่งที่เขาส่งมาในอีเมลคือ username password เป็นตัวเลขทั้งหมด เจ็ด ตัว แล้วก็รหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้ใช้ในอีเมลนะ ไม่ใช่รหัสผ่านที่เราตั้งครั้งแรกนะ ไม่ใช่นะ เอาตามอีเมลแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นกดล็อกอินได้เลย กดไปนะฮะล็อกอินคุณจะได้เข้าสู่หน้าจอนี้นะพร้อมเทรดจะเป็นรูปกราฟแบบนี้ วิธีดูอย่างไรว่าหน้าจอมันพร้อมเทรดแล้ว ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นสัญญาณสีเขียวว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมันขึ้นสัญญาณสีแดงและขึ้นว่า not connect หรืออะไรบางอย่างเนี่ย อันนั้นคืออาจจะเป็นรหัสผ่านผิดหรือเปล่า ลองเช็ครหัสผ่านดูนะ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวแล้ว ก็คือพร้อมเทรดแล้วนะตรงนี้ อีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าเทรด ปกติถ้าเกิดยังไม่ล็อกอิน มันจะไม่ขึ้นคำว่าเทรด โอเคไหมถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นคำว่าเทรดเรียบร้อยแล้วล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือพร้อมใช้งานพร้อมสำหรับการเทรดแล้ว โอเคไหมกว่าจะถึงตรงนี้นะใช้เวลานิดนึงนะครับ แบบมือใหม่จริงๆนะตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ลองทำตามแบบจับมือทำแบบนี้ ค่อยๆทีละขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดทุกคนได้ตามหน้าจอตามแบบนี้แล้วทุกอย่าง connect เรียบร้อยแล้ว รหัสผ่านใช้ได้แล้วก็สามารถพร้อมเทรดได้เลยนะฮะนะต่ออีกสักนิดนึงนะฮะวิธีขั้นตอนการฝากแล้วก็ขั้นตอนการถอนเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับมาที่ตัว dashboard ก่อนครั้งแรกนะฮะมือใหม่นะครับเมื่ออยู่หน้านี้แล้วปุ๊บคุณก็เลือกบัญชีตรงนี้ก็ได้ เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้แล้วกดฝากเงินตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าข้างก็ได้ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณอยากฝากถอนบัญชีไหนล่ะ สมมุติเป็นบัญชีนี้ เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้นะครับ กดลงมากดฝากเงิน มีให้ฝากหลายช่องทาง Bitcoin ก็ได้ ยู เอส ดี ที ตรงนี้ก็ได้ Neteller Skrill Visa Mastercard ก็ได้อ่ะให้เราเลือกฝากด้วยไทยตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็น Wire Transfer ตรงนี้เนี่ยเป็นการโอนเงินผ่านธนาคารอาจจะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยให้ทุกคนคลิกตรงนี้ดีกว่านะครับฝากเงินผ่านเป็นไทยบาทตรงนี้นะเลือกขั้นตอนฝากด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับหรือฝากด้วย Internet Banking ก็ได้แต่ถ้าเกิดเอา basic basic เลย คิว อาร์ Code ง่ายสุดนะครับกดตรงนี้ไป คิว อาร์ Code แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส ดี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับอยากฝากกี่เหรียญก็สองร้อยเหรียญก็ได้กดเพิ่มจำนวนเงินไปสักครู่หนึ่งนะฮะเราหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปธนาคารแอปอะไรก็ได้ที่มันสแกน คิว อาร์ Code แล้วคุณจ่ายเงินได้กดสแกน คิว อาร์ Code จ่อไปเลยนะฮะแล้วกดโอนเงินเท่านั้นเองครับเงินก็จะเข้าสู่ระบบของ Eightcap เพื่อสำหรับการเทรดแล้ว อ่านี่คือขั้นตอนการฝากแบบ basic สุดๆเลยนะฮะ ลองทำตามกันดูนะฮะไม่ยากไม่ยากอ่าตรงนี้จาก สองร้อย เหรียญนะฮะแปลงเป็นเงินที่เป็นเงินบาทก็คือจ่าย เจ็ดพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท โอ้โห ค่าเงินมันกำลังของไทยมันแข็งไงนะฮะ เวลาฝากตอนนี้ก็จะต้องจ่ายเยอะหน่อย เวลาถอนมันก็จะแปลงเป็นเงินไทยกลับมาให้เรานะ ตรงนั้นเราก็จะได้เป็นความได้เปรียบแล้วกันในการถอน ตรงนี้ค่าเงินบาทมันกำลังแข็งนะฮะ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการฝากอ่ะและถอนละถอนทำยังไงอ่ะไปดูการถอนนะฮะ ถ้าเกิดถอนเงินธนาคารระหว่างประเทศตรงนี้เนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่ามีการเสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างที่จะมีมูลค่าอยู่ ให้เลือกการถอนเหมือนกันแล้วกดไทยบาทตรงนี้ แล้วกดถอนได้เลยนะฮะ ตรงนี้เครื่องมือการชำระเงินสำหรับมือใหม่หรือใครที่ใช้บัญชีครั้งแรก เพิ่มก่อน เพิ่มธนาคารใหม่ก่อน ใส่ไปตามข้อมูลความเป็นจริงนะฮะ รหัสผ่าน รหัสสวิฟต์ต่างๆ หมายเลขบัญชี ใส่ไปเลยนะฮะ นี่รหัสสาขาก็ใส่ไปนะครับ รหัสสวิฟต์ใช้ธนาคารอะไร คุณค้นหาใน Google ได้ไม่ยากนะฮะ ใส่ไปแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการถอนเงิน ใส่รหัสให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ใส่จำนวนที่เป็นต้องการถอนไป สองร้อย เหรียญ แล้วก็กดคำร้องขอในการถอนได้เลย ยอดเงินก็จะถูกแปลงเป็นเงินบาทโอนเข้าบัญชีธนาคารในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ อ่ะต่อไปฮะไปที่ช่องทางการติดต่อ สมมุติว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนติดต่ออย่างไรนะฮะ นี่ตรงนี้เลยนะฮะ I need any help อ่ะกดตรงนี้เลยเป็นกล่องข้อความนะฮะ พิมพ์ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น ไลน์ แอดนะ ตรงนี้ก็คุยกับ Support ได้โดยตรงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็น ไลน์ ก็จะมีความรวดเร็วกว่าเท่านั้นเองครับ คิว อาร์ Code สำหรับเพิ่มเพื่อน ไลน์ at เอท แคป Thailand นะฮะ ซึ่งทีมงานที่เป็นคนไทยที่เป็นชาวไทยเนี่ย จะอยู่ตอบคำถามเราวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ แต่นอกเวลาทำการก็สามารถส่งคำถามหรือปัญหาเข้าไปสอบถามได้ แต่จะเป็นทีมงานชาวต่างชาติมาตอบคำถามแทนครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆเนี่ยได้กรอกเอกสารแล้วก็อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทางระบบ Eightcap เนี่ยจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะในการอนุมัติบัญชีให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะฮะ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เร็วมากเลยครับ โอเคเนาะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อเผื่อมีปัญหานะครับ สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย หรือแอดไลน์ Eightcap ไปก็ได้นะฮะ อ่ะสรุปจบคลิปนี้ยาวนิดนึง แต่ว่ามือใหม่ทำตามทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ไปแบบช้าๆ ใครดูตรงไหนไม่ทันไม่ต้องรีบกอดูซ้ำเรื่อยๆ มันไม่มีหมดอายุอยู่แล้วนะครับ เอาจนได้ เอาจนให้ถึงขั้นตอนที่เป็นหน้า MetaTrader โฟร์ จนคุณเทรดได้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับ เทรดเดอร์ชาวลาว นะฮะสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ว ใช้บัตรประชาชนแค่หนึ่งใบในการเปิดบัญชี และทำตามขั้นตอนที่ผมสอนในวันนี้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะส่วนตัวผมเนี่ยก็สำหรับ Eightcap นะก็เทรดด้วยกันมานานนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณเทรดคือค่า spread ของทองคำค่อนข้างต่ำเรียกว่าต่ำเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง จุดสวิงอยู่ประมาณนี้ คุณสามารถเทรดทองกับ Eightcap แล้วก็เรียกว่ามีความได้เปรียบขึ้น ถ้าเกิด spread มันต่ำลงกำไรคุณเพิ่มขึ้น นี่มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะจุดที่ผมชอบเนี่ยก็คือว่าตัวเครื่องมือในการเทรดมีอัปเดตมาให้ตลอด ถ้าเกิดใครอยู่หน้าที่เป็นก่อนจะล็อกอินเนี่ยคุณจะเห็นว่าเครื่องมือเทรดของ Eightcap มีอัปเดตค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Trading View ตัว MetaTrader โฟร์ MetaTrader ไฟว์ มีอยู่แล้วนะฮะ และตัว Flash Trader Trade Zone Eightcap Lab Capitalize นะฮะพวกนี้เป็นเครื่องมือที่มีมาทีหลังนะนะเมื่อก่อนที่เทรด Eightcap แรกๆยังไม่มีเท่านี้ เครื่องมือช่วยในการเทรดเยอะมากนะยิ่ง Trading View มา support กับ Broker Eightcap เนี่ยทำให้เทรดเดอร์อย่างเราวิเคราะห์กราฟ แล้วก็ส่งคำสั่งบน Trading View ได้เลย ผมชอบมากนะตรงนี้สำหรับ Eightcap ยังไงก็ลองเทรดกันดูนะฮะทำตามขั้นตอนในวันนี้นะฮะเปิดบัญชีก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนยืนยันตัวตนไปนะครับล็อกอินให้ได้เข้าสู่หน้าจอการเทรดให้ได้ แล้วก็เริ่มเทรดได้เลยนะครับ เอาละฮะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม The Forex Man นะฮะ แล้วเกิดใครเปิดบัญชีสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บอกความสำเร็จในการเปิดบัญชีในขั้นแรกให้กับผมได้รับฟังเลยนะฮะผ่านคอมเมนต์นี้ได้เลย คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเปิดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับโอเคผมจะได้รู้ว่าทุกคนพร้อมเทรดแล้วนะฮะ ชอบคลิปดีแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม The Forex Man ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆความรู้ดีๆแบบนี้ ที่ผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรก แอดไลน์ at the forex man ไว้เลยนะฮะเมื่อมีคลิปดีๆความรู้ใหม่ๆผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรกเลยครับแล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ